ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปู่องค์ดำและแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 9 มกราคม 2566 ฮานอยใบนี้ฟัน 3 39 และ 45 3 ตัวตัดเล่น 5 0 1 แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ